สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงสถานการณ์ของสงครามในอิสราเอลกันดีกว่า ก็นับตั้งแต่มีการหยุดยิงขึ้นมาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยทุกอย่างก็ดูจะเงียบลงเลยนะครับ แต่ไอ้เงียบลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสงครามเนี่ยมันจบลงแล้วมันสงบลงแล้วนะครับผมแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเงียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับเฮสบอลเลาะห์เองก็ตาม หรือว่าจะเป็นอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยก็ดูจะเงียบเป็นอย่างมากเลยถูกไหมอาจจะมีรายงานการยิงกันอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกิดขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมซึ่งล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับก็มีรายงานการยิงจากฝั่งอิสราเอลเนี่ยนะครับผมบริเวณช่วงกาซาเองอ่ะก็ยังมีรายงานอยู่แต่บางตาไปมาก หากเราลองดูจากแผนที่นี้ได้เลยนะครับผมอันนี้คือรายงานล่าสุดของวันนี้เลยนะครับผมเราก็เห็นได้เลยว่าถ้าเป็นบริเวณพื้นที่ตรงกาซาเนี่ยก็ยังมีรายงานอยู่แต่มีแค่เล็กน้อยสุดๆนะครับผมแต่ก็ถามว่ามันต้องบอกว่ายังมีไหมอ่ะมันก็คือยังมีนั่นแหละครับแต่การต่อสู้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมจะไปอยู่ที่ทางฝั่งของเวสต์แบงก์ซะมากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการต่อสู้แบบจัดเต็มแบบเป็นสงครามอะไรเนี่ยนะครับผมแต่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่บ้างนะครับผมเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้น แต่ก็นับได้ว่ามันน้อยมากๆเลยนะครับผมก็เท่ากับว่าตรงเวสต์แบงก์เนี่ยค่อนข้างจะสงบลงเยอะแล้วตรงกาซาก็ค่อนข้างจะสงบลงแล้ว หรือว่าบริเวณตอนเหนือของอิสราเอลที่เป็นพรมแดนกับเลบานอนเนี่ยตรงนี้ก็สงบลงมากๆเลยนะครับผมแต่ก็เราก็เห็นได้เลยเนาะพื้นที่ที่ลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนเนี่ยนะครับผมก็คือตรงสีแดงเนี่ยคือพื้นที่ความขัดแย้ง แล้วก็ตรงสีน้ำเงินเข้มจากฝั่งเลบานอนเนี่ยนะครับคือพื้นที่ที่อิสราเอลเนี่ยยังคงควบคุมอยู่นะครับผมพื้นที่บริเวณนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่า ถามว่ามันเป็นความสำเร็จของอิสราเอลไหมอ่ะมันก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยึดพื้นที่มาได้แต่กว่าจะยึดพื้นที่มาได้สักตารางกิโลเมตรเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับผมในการสู้กับเฮสบอลเลาะห์เนี่ยต้องสู้กับเฮสบอลเลาะห์เยอะมากถูกไหมทำลายแบบองค์กรการปกครองของเฮสบอลเลาะห์ไปเยอะมากๆเลย การต่อสู้ก็ยังคงเป็นที่ยากลำบากอยู่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่า ถ้าถามว่าอิสราเอลประสบความสำเร็จในสงครามกับเฮสบอลเลาะห์หรือว่าจะเป็นกับฮามาสไหมก็คงต้องบอกว่ายังไม่สามารถเรียกได้เต็มปากว่าเป็นชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับผมแต่ก็ถามได้ว่าตรงฮามาสเนี่ยก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในการปลดอาวุธฮามาสก็แล้วกัน แต่ก็ยังไม่สามารถทำลายฮามาสได้ในขณะที่เฮสบอลเลาะห์เองเนี่ยก็ยังทำลายเฮสบอลเลาะห์ไม่ได้นะครับผมแล้วก็อาจจะยังเรียกได้ว่าไม่ได้ใกล้กับการจะทำลายเฮสบอลเลาะห์ได้ด้วยซ้ำแต่ทำลายโครงสร้างโครงข่ายการปกครองไปได้เยอะมากๆนะครับผมตอนนี้เฮสบอลเลาะห์ก็กำลังฟื้นตัวอยู่ แต่ก็ถามว่ามันต้องใช้เวลานานไหมกว่าจะฟื้นตัวได้ จากสิ่งที่อิสราเอลทำลงไปอ่ะก็คือนานมากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าอิสราเอลก็โชว์ให้โลกเห็นเลยว่าอิสราเอลเนี่ยเจาะเครือข่ายของเฮสบอลเลาะห์อิหร่านได้มากขนาดไหนนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยเราก็คงสรุปกันได้แบบผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าอิสราเอลไม่สามารถเรียกได้ว่าตัวเองเนี่ยชนะในสงครามกับฮามาสหรือเฮสบอลเลาะห์นะครับผมฮามาสเนี่ยอาจจะพอได้มากกว่าหน่อยแต่เฮสบอลเลาะห์เนี่ยเรียกไม่ได้เลยนะครับผมคือมีปฏิบัติการที่ทำลายไปได้เยอะจริงแต่ยังไม่ได้สามารถทำลายอะไรของเฮสบอลเลาะห์ที่จะเป็นแกนหลักจริงๆขององค์กรเฮสบอลเลาะห์ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับผมที่อิสราเอลจะทำได้นะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยไหนๆมันก็เกิดเป็นสงครามขึ้นมาแล้วอะอิสราเอลเองรวมไปถึงตัวของรัฐบาลของเนทันยาฮูอ่ะก็ต้องการอะไรที่จะประกาศได้อย่างชัดเจนถูกไหมว่านี่คือชัยชนะของพวกเขาคือพูดง่ายๆมันต้องกำมือมาได้สักส่วนหนึ่งอ่ะมันต้องเห็นผลที่เป็นผลลัพธ์เป็นรูปปฏิบัติอย่างชัดเจนเป็นรูปลักษณ์อย่างชัดเจนนะครับผมและผมมองว่าจุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับผมมันกลับไม่ได้อยู่ที่เฮสบอลเลาะห์หรือว่าฮามาสครับคือไอ้ตรงนั้นอ่ะมันสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังคงเหลืองานอีกมากมายและหลังจากจบสนธิสัญญาการหยุดยิงตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีการต่อสู้ต่อแต่จุดที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่อิสราเอลเลยเนี่ยสามารถเคลมได้ในรัฐบาลของเนทันยาฮูเลยนะครับว่าเป็นความประสบความสำเร็จอย่างมากนะเพราะว่าอันหนึ่งเลยฮามาสก็ทำไม่ได้ถูกไหมเฮสบอลเลาะห์ก็ทำไม่ได้มาดูที่ซีเรียดีกว่าครับซีเรียนี่แหละคือจุดสำคัญเลยนะครับผมเพราะว่าซีเรียเองเนี่ยในระหว่างที่เกิดความขัดแย้งทั้งหมดนี้มาซีเรียที่มีสงครามกลางเมืองอยู่แล้วแล้วมันกลายเป็น frozen conflict อะเนาะก็คือเป็นสงครามที่ไม่ได้มีอะไรขยับมากมายเท่าไหร่เป็น balance ของ power ที่มันเกิดขึ้นมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะลงตัวแต่ถ้าว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนั่นก็คือการที่รัฐบาลของบาชาอัลอาซาดนั้นได้ถูกกลุ่มกบฏเนี่ยล้มลงได้นะครับผมและกลุ่มกบฏเองเนี่ยก็เข้ามาปกครองซีเรียแต่ในขณะความวุ่นวายตรงนั้นเองเนี่ยอิสราเอลก็ฉวยโอกาสตรงนั้นนะครับผมที่จะส่งกำลังของตัวเองที่ควบคุมพื้นที่บริเวณที่ราบสูงโกลันอยู่เนี่ยได้บุกเข้าไปในซีเรียเพิ่มเติมนะครับผมคือเดิมทีแล้วเนี่ยที่ราบสูงโกลันนะก็เป็นพื้นที่ของซีเรียนะครับและในปัจจุบันนี้เองเนี่ย international community หรือว่าแบบความเป็นสากลโลกเนี่ยก็ยัง รู้ว่าเนี่ยแหละคือพื้นที่ของซีเรียอยู่ยังยอมรับว่านี่คือพื้นที่ของซีเรียแต่ไปใน way ที่ว่าถูกอิสราเอลยึดเอาไว้นะครับผมก็ยึดเอาไว้ตั้งแต่ปี 1967 นะครับ มันก็อยู่แค่บริเวณตรงนั้นมานั่นแหละแต่ทีนี้เองพอรัฐบาลซีเรียเนี่ยเสียการควบคุมเข้าไปนะครับผมอิสราเอลเนี่ยก็ใช้ช่วงเวลาตรงนั้นในการจะขยายเขตการปกครองของตัวเองเพิ่มขึ้นมาซึ่งก็ขยายเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่สุดในสงครามที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดสงครามกับฮามาสแล้วนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการต่อต้านอะไรด้วยทำให้การยึดพื้นที่เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างง่ายในขณะที่เรามาเทียบกันเนี่ยนะครับผมฮามาสเนี่ยสู้กันอย่างยากลำบากกัดฟันสู้มากเฮสบอลเลาะห์เองก็ตามและตรงนี้เองเนี่ยการที่ซีเรียมันพังลงอ่ะแล้วอิสราเอลอ่ะเข้าไปยึดพื้นที่เพิ่มเติมจากที่ราบสูงโกลันเพิ่มถูกไหม ก็ช่วยเป็นปราการให้กับทางฝั่งของอิสราเอลกับทางฝั่งเฮสบอลเลาะห์ได้ด้วยเพราะอิสราเอลเนี่ยก็ใช้จังหวะตรงนั้นเนี่ยนะครับผมในการที่จะลุกคืบเข้าไปในพื้นที่บางส่วนของเลบานอนด้วยเหมือนกันนะครับผมพื้นที่เนี่ยณปัจจุบันนะมันก็จะออกมาในรูปลักษณ์ตามแผนที่นะตรงนี้นะครับผมก็คือขยายพื้นที่ตรงบริเวณที่ราบสูงโกลันเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แผ่พื้นที่เข้าไปในเลบานอนอีกด้วยนั่นเองซึ่งในเลบานอนเองเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามันยากมากๆนะครับผมการจะสู้กับเฮสบอลเลาะห์เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมเฮสบอลเลาะห์มีกำลังมากกว่าฮามาสเยอะมากๆครับแล้วก็พื้นที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็นพวกเชิงเขาเนินเขาค่อนข้างเยอะทำให้การจะแบบบุกเข้าไปยึดพื้นที่ทีละเยอะๆมันทำได้ยากนะครับผมแถมบวกกับการรบแบบกองโจรของเฮสบอลเลาะห์ด้วยนะครับก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยยิ่งยากขึ้นไปใหญ่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเรามาดูในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมที่มันเกิดขึ้นจากสงครามไม่ว่าจะเป็นบริเวณของกาซาเองบริเวณเวสต์แบงก์เองหรือว่าบริเวณตรงตอนบนที่ติดกับทางฝั่งของเลบานอนนะเนาะตรงเฮสบอลเลาะห์เองอ่ะมันไม่ได้มีความสำเร็จอย่างจะแจ้งชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับผมเฮสบอลเลาะห์เนี่ยก็อาจจะยึดพื้นที่มาได้ในระดับหนึ่งแต่ก็คงต้องรอดูในช่วงเวลาอีกสัก 2 ปีถึง 5 ปีนะครับผมว่ามันจะยังคุมได้มากขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เฮสบอลเลาะห์เนี่ยจะฟื้นคืนกำลังของตัวเองได้มากขนาดไหนแต่จุดที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงซีเรียเนี่ยแหละที่ยึดพื้นที่มาเอาจริงๆเยอะนะครับผมไม่ได้น้อยเลยโดยพื้นที่ที่ได้ยึดเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็ใกล้กับเมืองหลวงอย่างกรุงดามัสกัสมากๆอีกด้วยพื้นที่ที่อิสราเอลได้ยึดเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับผมกินพื้นที่ราวๆ400ตารางกิโลเมตรและมีระยะที่ใกล้กับกรุงดามัสกัสเนี่ยราวๆ 25-26 กิโลเท่านั้นเองครับผมก็คือใกล้มากๆเลยและจากข้อมูลอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็คือเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์นี้เลยนะครับผมได้มีรายงานว่าทางฝั่งของกองกำลังของอิสราเอล IDF เองเนี่ยก็ได้มีการสร้างฐานทัพที่เป็นฐานทหารและรวมไปถึงด่านตรวจการ outpost ต่างๆเนี่ยในพื้นที่บริเวณที่เพิ่งยึดขึ้นมาได้แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะยึดกันยาวๆไม่ปล่อยพื้นที่ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตเนี่ยผมก็คิดว่าอิสราเอลก็คงจะยึดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าซีเรียเนี่ยแหละเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยนะครับผมตั้งแต่เกิดการต่อสู้ขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2023 ที่เกิดขึ้นกับฮามาสแล้วก็ลุกลามไปเยอะมากๆมีทั้งเฮสบอลเลาะห์ฮูตีอะไรมานะครับผมตรงนี้เป็นจุดที่อิสราเอลฉวยโอกาสได้ดีที่สุดแล้วล่ะแล้วก็เรียกได้ว่าได้พื้นที่มาแบบฟรีๆเลยแบบยึดเขามาเลยแบบเข้าไปยึดไม่ต้องเสียกำลังอะไรมากมายเลยนะครับผมไม่ต้องไปต่อสู้แบบกัดเลือดกัดฟันนะครับอันนี้ก็คือแบบได้มาฟรีๆก็นับได้ว่าถ้ามองกันในแง่มุมของความสำเร็จด้านพื้นที่เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะดูเป็นความสำเร็จที่เป็นชิ้นเป็นอันที่สุดของอิสราเอลแล้วนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้กระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ